พอพูดว่าจะไปกินอเมซอนดูหน้าดิ
รีแควร์
พอพูดว่าจะไปกินอเมซอน
แควร์ แควร์
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยว พ่อลูกเที่ยวกินตามสบาย วันนี้เรานั่งสบายๆ อยู่ด้านหลังของรถตู้โดสวัสดี FC ยัง
ดียัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ใส่เสื้อแดงไปรับใคร
แดง
ใส่เสื้อแดงไปรับใครมา
รับ
เอาสวัสดี
สวัสดีครับ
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 นั่งเป็นเจ้าพ่ออยู่ด้านหลังรถตู้ฮะนี่มากับอาจารย์เสาด้วยสวัสดีครับ เราไม่หิวข้าวเนอะ เพราะเราเสร็จธุระเร็ววันนี้เดี๋ยวเราจะไปกินขนมกันฮะสวัสดีลุงเขียวด้วยครับลุงเขียวครับ
สวัสดีครับ
ลุงเขียวไม่ต้องหันมาก็ได้โอ้โหทั้งหันมาทั้งยกสองมือ รถกำลังขึ้นสะพานเนี่ยนะ โอ้ลุงเขียว ลุงเขียวจบมารยาท จบมารยาทมาตอนเรียนได้ เกรด A มารยาทไทยหันมาไหว้ถึงข้างหลัง ไปงั้นลุงเขียวพาไปกินพาผมไปกินขนมหน่อยนะ พาผมไปกินขนมน้ำแข็งใสอะไรอร่อยอร่อย
น้ำแข็งใส
โดกินเป็นไหมน้ำแข็งใส
นะ
โดจะสั่งอะไรไปกินแล้วโดจะสั่งอะไร
แข็งใส
สั่งอะไรฮะ สั่งอะไรโดกินอะไรเป็นน้ำแข็งใส
เริ่ม
เดี๋ยวเราไปดูกันครับเราจะ ไป ร้านที่เขาเรียกว่าลือลั่นสถานโลกาเนาะ ขนมน้ำแข็งใส มาถึงเรียบร้อยแล้วครับเรามาที่โครงการ The City Connect เพื่อนๆคงจำได้ผมเคยมากิน แหนมเนืองร้านป้าสุแต่วันนี้เรามาที่นี่ฮะ เซ้งซิมอี้ เฮ้ยแต่เขามีอย่างอื่นด้วยนี่ มี เอามาแต่ยังไม่หิวเลยหรือหิวยัง ยังเหรอกินขนมเนาะ ลุงเขียวกินข้าวยังอ่ะ กินแล้วอ่ะงั้นกินขนมเนาะเพราะว่าเขามี บะหมี่เป็ดย่างฮกหลีสถานฟ้าด้วย มาสั่งกันว่าจะ ลุงเขียวมาสั่ง นั่งไหนนั่งนี่แหละ หรือนั่งไหนหรือไปนั่งโต๊ะ ร้านเดียวกันป่ะฮะ นั่งเออเราไปนั่งรวมตรงนู้นก็ได้แต่เราจะกินขนมใช่ไหม มาดูกัน โอ้เขามีหลากหลายมากลุงเขียวสั่งเลย
ลุงเขียวเอาเลย
สั่งยังไงอะครับเนี่ยเวลาสั่ง ถ้วยหนึ่งได้หลายอย่าง
ค่ะใส่ได้3อย่าง50 บาทอยากเพิ่มอย่างละ10 บาท
อ๋อ3อย่าง50 บาท
ปลา
ถ้าเพิ่มก็อย่างละ10 บาทโดเอาอะไร โดเอาอะไร เอาของโดโดก่อน
อ๋อ
เอานี่ไหม เอาไหม
เฉาก๊วย
เฉาก๊วยแล้วใส่อะไรอีก
อืม
เฉาก๊วยแล้วอะไรอีก
กล้วย
เฉาก๊วยแล้วก็ เฉาก๊วยแล้วใส่อะไรอีกอ่ะ เอาอะไรอีก
โอเค
เอา คิดนานคิดนาน
อ๋อ
เอาอะไรเอาแห้ว
เอาแห้ง
แล้ว
อ้าว
แล้วก็อะไรเม็ดเม็ดอะไรเม็ดเหลืองๆอะฮะ โอเคสามอย่าง
ปลานี่
เป็นน้ำเชื่อมนะคะหรือว่าน้ำลำไยคะ
น้ำลำไย
อ่ะ ลำไย
อ๋อแล้วเขามีเส้นบกเกี้ยด้วยเหรอฮะเป็นบกเกี้ยได้ อาจารย์สาวเลือกเล็งก่อนเล็งก่อน
ก่อน
ในนี้มีกี่อย่างนะเนี่ย
อย่าง
30ถึงไหม
เออ
20กว่าอย่างเนาะ
อืม
<laughs> ผมเอามะพร้าว เอามะพร้าวอะไรนะ
อืม
กับมะพร้าวกะทิมะพร้าวกะทิ เอามะพร้าวกะทิแล้วก็เอารากบัว มะพร้าวกะทิรากบัว แล้วอะไรบกเกี้ยอะไร
อันนี้จะเป็นแป้งโกเกียบ
ฮะฮะ นั่นแหละ
อันนี้นะคะ
อันนี้คือ50 บาท
ใช่ค่ะ
อ่า น้ำอะไรอ่ะน้ำกะทิเหรอหอมหอม
น้ำเชื่อมน้ำกะทิก็ได้ค่ะ
น้ำกะทิน้ำกะทิ อ่ะมาตาอาจารย์เสา
อืม
เอาลอดช่องค่ะ
ไป อ่ะมา
แตงไทย แล้วก็ ทับทิมค่ะ
อื
อาจารย์เสากินแบบ
ม
basic มากเลย
ใช่
กินแบบไทยเลย
กินให้เป็น
<laughs> ของผมยังกินแบบเป็นออกกิน อ่ะน้ำตาลอะไรน้ำตาลแบบลอดช่องอะเนาะ
กะทิได้ไหมคะ
อ่ะตาลงเขียวแล้ว
มามา
น่ะเหมือนกันเลย งานวัดเขาชอบมีขาย
อ่ะ
โอ้ลุงเขียวลุงเขียวก็นึกถึงบ้านที่จากมา
เป็นไร เป็นไรใช่
เพิ่มอีกอย่างก็ได้นะเพิ่มอีกก็ได้นะ
ใช่ไหม ใช่ไหมน้องไบร์ทใช่ไหมน้องไบร์ท
อ่ะไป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 นั่งกินที่โต๊ะ ไปโต๊ะยาวๆนึกก็ได้โต๊ะใหญ่ โต๊ะในสุดเลยก็ได้เออ หรือไง นั่งอันไหนสะดวกเอาที่สะดวก โดไปนั่งนึโดมานั่งนี่ มา นี่ครับ เอาไหมล่ะลุงเขียวหิวข้าวยัง กินแล้ว นี่เรามา10 โมงกว่าเองนะ11 โมงใช่แล้วเปิด11 โมงนี่เรากินโต๊ะแรกเลยอะ เรากินโต๊ะแรกของ พอร้านเขาเปิดปุ๊บเราเข้าเลย
เอาเลยลูกค้าคนแรก
แต่เดี๋ยววันหลังเราเล็งไว้นะอาจารย์เสาเขามีเป็ด เรานักล่าหากินเป็ดอยู่ พาเจ้าซิงมา ของโดโด้ นี่ของผม ไหนดูของอาจารย์เสา ก็กินคล้ายๆลอดช่องวัดเจดใช่ไหมน้องเสาบอก
ใช่ค่ะเหมือนกัน
ของลุงเขียวก็
เหมือนงานวัดของโจงอะ
เหมือนรถเข็นเวลาไปดู
ใช่ไหมน้องไบร์ท
ลิเก
รถเข็น
เวลาไปดูลิเกเวลาไปดูลำตัดตามวัดเนาะ
ใช่ไหม ใช่ไหม น้องไบร์ท
ได้บรรยากาศ ลุงเขียวลองชิมได้เหมือนไหมเหมือนไหมอาโดทานเลย ของโดโดก็จะเลือกไอ้ที่เขาทานเป็นนะฮะเขาจะกิน น้ำลำไยอะไรแบบนี้ ส่วนผมนี่จะออกไปสไตล์บกเกี้ยเนาะ หรือก็บะหมี่เย็นเขามีบะหมี่เย็นอาจารย์สาวเคยกินไหมบะหมี่เย็น
ไม่เคยกินค่ะ
เป็นเส้นบะหมี่เส้นบะหมี่แต่เอามาทำเป็นขนม
อ๋อไม่เคย
บะหมี่หวาน
อืม
เรียกว่าบะหมี่หวานบะหมี่เย็น
ใช่ไหม
นี่ฮะ จะเป็นน้ำกะทิหอมๆเนาะ ของอาจารย์สาวก็จะเป็นแบบน้ำลอดช่อง
ทำไม่ชอบค่ะ
น้ำลอดช่อง มะพร้าวกะทิไง
คุณเปรี้ยว
ของแพง มะพร้าวกะทินี่อร่อย โด โดจะกินแต่น้ำมาแหละ ลุงเขียวโอเคไหมอร่อยไหม
นะอร่อย
อร่อยเนาะ
หวานหอมกะทิ
ตอนนี้บ็อกเกียก็จะเป็น เส้นเป็นแป้งคล้ายๆลอดช่องเนาะแต่เป็นแป้งขาวๆมันจะหนึบๆจะหนึบๆกรุบๆ กินไปพร้อมกับมะพร้าวกะทิ เขามีน้ำเปล่าบริการตนเองนะ
อืม อืม ใช่ปะ
อ๋อเอาน้ำไหมคะ
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้
ใช่ไหมน้องไบร์ท
น้ำไหม
เดี๋ยวก็ได้ กินเสร็จแล้วค่อย
ใช่ไหมน้องไบร์ท
ได้เดี๋ยว FC บอกว่าไม่เห็นโดโด้เลย ถ่ายต้องเห็นโดโด้ แต่โดโด้ก็จะไม่ค่อยกินอันเนี้ย
เริ่มกินไหมคะ ยังไม่ได้เวลาเขากินเลย
<laughs> เขาจะเล็งๆอย่างนี้ไงเพราะว่าประสบการณ์เขาคือต้องรอก่อนเวลากินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยมันจะร้อน
อืม มันรอกินก่อนเดี๋ยวแป๊บเดียวหมด
จะรอสักพักหนึ่ง รู้สึกว่าเขามีหลายสาขานะ ผ่านไปก็
แป๊บเดียวนะ
เห็นเดี๋ยวนี้เขา ลุงเขียวไปไหนตอนไหนบ่อยๆเคยเห็นใช่ไหม
ครับ
สาขาเยอะตรงบ้านสมเด็จก็มีนะอาจารย์สาว
เหมือนเมื่อก่อนเขาทำที่ถนนจันทร์ป่ะคะเป็นเจ้าแรกใช่ไหมคะ
อืมใช่ใช่ อยู่ประมาณนั้นอะ
เคยเห็นอืม
แล้วตอนนี้เหมือนกับเขาขยายสาขา
ใช่ใช่
เหมือนนมมนอ่ะ เขาเปิด11 โมงนะครับเพื่อนๆ เปิด11 โมง ถึงน่าจะ 2-3 ทุ่มมั้ง
อืม
เพราะบางคนชอบกินขนมหวานตอนเย็นๆเนาะ ผมดันเลือกเอาของกินยากมาละรากบัว เนี่ยวัตถุดิบบางอย่างก็ของแพงบางอย่างก็ถูก แต่เขาก็เกินกลืนกันไปฮะ ถ้วยหนึ่ง50ใช่ไหมอาจารย์สาว 50 บาทเลือกได้3 อย่าง
50 บาทสามอย่าง สามอย่าง
อะไรก็ได้3อย่าง อยู่ที่คนชอบ อย่างมะพร้าวกะทิเนี่ยแพง แต่ว่า อย่างของลุงเขียวอะถ้าคิดเป็นปริมาณว่าของวัตถุดิบอันไหนแพงอันไหนถูกแล้วอยู่ในถ้วยเดียวกันเนี่ยนะ ของลุงเขียวจะถูกสุด รองลงมาก็อาจารย์เสา
ก็
แล้วก็ โดโด้ผมเนี่ยจะแพงสุดเพราะผมมีมะพร้าวกะทิมีรากบัว ที่มันเป็นของที่แพง
หลักบัวจะแพง
ใช่
ใช่เราเบล
มะพร้าวกะทิด้วย ลุงเขียวมะพร้าวกะทิที่ไหนอร่อย นักเดินทางเหมือนกันลุงเขียวอ่ะ ลุงเขียวนักเดินทางเหมือนกัน ถนัดเรื่องไปชิมไหม
ไม่ค่อยกินอะไรแต่สมุทรสงครามก็
มีมะพร้าว
มี
แต่มะพร้าวกะทิหาซื้อยากนะ
ครับ
ลุงเขียวเคยไป แต่ลุงเขียวไม่ใช่คนใต้ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
คนใต้เนี่ย
แต่มันมีแหล่งสุราษฎร์มีแหล่งมะพร้าวกะทิ
มะพร้าวกะทิมันจะมีอยู่เกาะเกาะหนึ่ง ชื่อว่าเกาะพะยาม เกาะพะยามเนี่ยอยู่จังหวัดระนอง
ระนอง
ทั้งเกาะต้นมะพร้าวทุกต้นน่ะเป็นมะพร้าวกะทิหมดเลย
มะพร้าวกะทิคือมะพร้าวที่มันทำเพื่อทำกะทิใช่ไหมคะ
ไม่ใช่มะพร้าวทำกะทิก็เรื่องนั้น
เอาวางไว้
มะพร้าวกะทิเนี่ย
อ๋อ
เอาวางไว้
ลุงเขียวใช่ไหมข้างในเนื้อมันจะฟูๆเนื้อมันจะเยอะแล้วเนื้อมันจะหนุบหนุบฟูฟูๆคือลูกกลมๆลูกหนึ่งเนี่ย
อ๋อ ฮะ
เนื้อมันจะเป็นเหมือนปุยปุยฝ้ายเหมื
ตราด
อนลูกกระท้อนเลย
อ๋อ
เนื้อมันจะฟูๆแบบลูกกระท้อนเลย
ไม่เคยเห็น
แล้วก็จะมีน้ำอยู่นิดเดียว
อ๋อ
ตอนนี้ เห็นเขาเล่านะเขาบอกว่าที่เกาะพะยามอ่ะความที่มันเป็นเกาะไง มันก็จะมะพร้าวทุกต้นก็จะเป็นมะพร้าวกะทิหมด แล้วมีคนเคยเอาพยายามเอามาปลูก
ใช่ไหมน้องแวง
บนพื้น มันกลายพันธุ์
ใช่ไหม
เหมือนกับว่าตัวแมลงอะไรเงี้ย มันไปผสมเกสรมันก็เลยกลายพันธุ์
อืม
แต่ตอนนี้พอไปปลูกบนเกาะนั้นอ่ะมันไม่มีแมลงอะไร
อืม
น้องไบร์ท
มันบินไปไอ้นั่นได้ไง
อ๋อ
ใช่ไหมน้องไบร์ท
อืม
เพราะถ้าแถวนี้หาไม่ได้เนาะ ไม่ค่อยมี
ก็มีเนาะ
หา มีไหม
มีแต่เขาบอกว่ามันปลูกยากมันจะคอยจะกลายพันธุ์อ่ะ อืม
แต่ว่าไม่เคยเห็นเขาก็ไม่เคยเห็น
ไม่ใช่นักชิมอาจารย์สาว
ไม่เคยเห็นเลย
ไม่ใช่นักเที่ยว นักอะไรอาจารย์สาวนักเลี้ยงแมว
นักเรียนไม่เอา
คุยเรื่องแมว วันหลังให้อาจารย์สาวเอาแมวมาโชว์ เลี้ยงแมวยังไงชาวบ้านคนข้างบ้านไม่เคยเห็นแมวอาจารย์สาวเลี้ยงแบบไหน
เลี้ยงไว้ในบ้านอย่างเดียว <laughs> เอาไว้เชยชมแค่ในบ้านเอาไว้ในบ้านอย่างเดียว
อืม อืมพี่โดโด้ กินแต่เฉาก๊วย
สักตอนสุดท้าย
ขอบคุณครับยังโดขอบคุณอาจารย์เสายัง เอาแห้วให้พ่อ
อืมนั่นน่ะ กินไป
พ่อรู้อยู่แล้วแหละว่าโดโด้ไม่กินแห้ว
ใช่ เราไม่กินอ่ะ
กินแต่เฉาก๊วยแต่ว่า
แต่ว่าเราต้องสั่งนะ
เอาตามสิทธิ์ของเขาไง โดเอาตักแห้วมาให้พ่อ
<laughs> ไม่ให้ด้วย
กินไหมเดี๋ยวเผื่อจะกินนะ คนนี้เขามีเซอร์ไพรส์หลายอย่าง
ไม่ให้ด้วยนะ
ของโดโด้เนี่ยเวลาเขาไม่กินอะไรอะก็ใส่ไปเถอะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็กิน
วะ
กินน้ำอีกไหมเอาไหม เอาน้ำอีกไหม อร่อยเลยลุงเขียว โดพอแล้วอ่ะกินน้ำของพ่อเอาไหมอันนี้นะ ไม่เอา
ไม่เอาเอาอย่างเดียว
เอาแห้วมา
เขาจะฟังข่าว เขาจะฟังข่าวการเมือง
ฟังดิข่าวการเมืองเขาเลือกตั้งนายกพ่อต้องฟังเลย
มา
เขาเรียกว่าเขาพูดได้แต่เขาคุยไม่เป็นนั่นคือการคุยของเขา
อ่า
เขาจะคุยเป็นคำคำคำอย่างเงี้ย เมื่อกี้นั่งอยู่รถด้วยกันเขาคุยกับลุงเขียวไหม
คุย
เขาคุยยังไงคุยกันได้เหรอ
คุยได้
ลุงเขียวถามเขาไหม
ถาม
ถามว่าไง
ถามว่ากินข้าวไหมยัง
เขาบอกว่าอะไร
ว่ายัง
ยังอะไรกินมาแล้วบอกยัง ลุงเขียวคุยกับโดโด้ได้อ่ะเมื่อกี้บอกถามว่านั่งอยู่ในรถด้วยกันคุยกันไหมบอกคุยกัน
เอาละคะ
ขอบคุณครับ
เอาอีกไหม
ถามว่ากินข้าวไหมยัง
เอาอีกไหม เอาไหม
จะฟัง
เอาอีกไหม
ครับ
เหมือนน้ำชาเลย เหมือนน้ำชาเหมือนน้ำใบเตย
จัง
น้ำใบเตย อร่อยครับ
เขาจะฟังข่าวการเมือง
ชอบกินน้ำลำไยแต่ไม่กินเนื้อลำไย เอาอีกไหม เนี่ยให้ นั่งอยู่ใต้ป้ายเขามีเมนู อาหารพวกหน้าเป็ดหมูแดงเขียว เอาไหมล่ะ เรานั่งอีกสักแป๊บแล้วเราหิวแล้วเราสั่งกินเลยไหม เดี๋ยวบังรีบกลับ โด อร่อยไหม
ครับ
โอเคเนาะจานสาว
เขาจะฟัง
เดี๋ยวไปไหนต่ออะโด
เขาจะฟัง
ไปไหนต่อ โดจะไปกินอะไรซื้อน้ำอะไร
นะ ไม่ตอน
อเมซอนอีกแล้ว ยังไม่จบใช่ไหม ไม่จบ ไป เดี๋ยวพอพูดว่าจะไปกินอเมซอนดูหน้าเด็ก
รีแคว
พอพูดว่าจะไปกินอเมซอน
รีแคว รีแคว
อิ่มอร่อยเป็นที่เรียบร้อยครับไป ก่อนกลับเข้าที่ทำงานก็ต้องอเมซอน เพื่อนๆมาได้ครับ สาขานี้เขาอยู่ถนน กัลปพฤกษ์ ก็ที่จอดรถสะดวกสบายครับอยู่ในโครงการ City Connect อันนี้คือถนนกัลปพฤกษ์ไปทางนี้ก็วงเวียนใหญ่ ถ้าไปนี้ก็ออกนอกเมืองครับ เดินทางกันเดินทางกัน
ที่เนี่ยนะ
ใช่เมื่อก่อนเขาอยู่ก็มึงจำแล้วแบบเราเห็นเขาเปิดแต่ก่อนเขาแบบนี้เลย ก็อยากกลับมา
เปรี้ยวเออ
โดไปไหนต่อ ไปไหนต่อ ไม่บอกพ่อไม่พาไปนะ
จุงน้ำไม่ต้อง
ซื้อน้ำเมซอน ไปลุงเขียว
ร้าน
ป้ายต่อไป
พอ
ปตท.อเมซอนครับ อ่ะงั้นปิดคลิป โด ฝากกด Subscribe
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยด้วยด้วยนะครับไปที่เดี๋ยวไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีอาจารย์เสาครับ
สวัสดีค่ะ
ลุงเขียวไม่ต้องหันมา
เนี่ยเลือก
สวัสดีครับขอบคุณนะครับ พาเรามากินของอร่อย สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับ
โอ้ว้าวว้าว
อ่ะร้องที่อ่ะ โอว่าความรักความใคร เพลงอะไร
เพลงอะไรดี
มันอยู่กันไม่ได้เลย
ร้าน
เราว่าจะทิ้งเธอไปก็กลัวเธอจะน้อยใจ กลัวเราเองจะเสียใจ
โอ้ย
เวรกรรมโอเวรกรรม
ครับ
อ่ะ1 2 3
หนึ่งสองสาม โอ้
โอว่าความรักความใคร
มัน
มันอยู่กัน ไม่ลองละถึงละ ไปละ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอ้ว่าความนะ โอว่าความรัก โอว่าความรักโอว่าความรัก
เอา
โอว่าความรักความใครมันอยู่กันไม่ได้เลย
จอดหน้าปตท.ครับพี่
รันว่าจะทิ้งเธอใครเธอใครก็กลัวเธอจะน้อยใจตัวเราเองจะเสียใจโอเวนกรรมโอเวนกรรม
เอ้ยไม่ใช่หน้าอเมซอนอเมซอน อินจัด
เด้อเด้อเมื่อนางโมราที่เล่นไปเมื่อนางตากีที่ไปกับรุดรูปงาม ไปสู่วิมานเช่นกรีไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นเลยไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นเลยเด้อเด้อ
ลุงเขียวเอาอะไร
ดีละต้องเล่นให้เธอเลือก
ลุงเขียวอะไรไม่ต้องลงเอาอะไร
ใจนางโมราเรือข้ามหัวได้ยินเรื่องราวแล้วเต้าใจ
กับ แบบไหนกาแฟดำหรือกาแฟไง
ไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นเลย
คาปูชิโน่เหรอ คาปูชิโน่หรือ
ไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นเลยไม่
อเมริกาโน่
ไม่
อยากให้เป็นเช่นนางโมราเด้อเด้อเด้
กาแฟดำหรือกาแฟใส่นม
เอสเปรสโซ่
อเด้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 อ
อ่ะไปเราไปกันสองคน
เด้อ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 
ฟั งพี่โดโด้ร้องเพลงไปนะ พอจบแล้วฝากปรบมือด้วยนะ
เออเออ เออโอ้